สวัสดีครับ วันนี้น้องโอเน็กมีเรื่องที่สำคัญมากๆมาบอก เรื่องนี้ถือเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของการวางรากฐานที่ดีให้กับพลเมือง และอนาคตของชาติเลยนะครับ ประเทศไทยการเข้าถึงหนังสือสำหรับเด็ก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการเรียนรู้และจินตนาการเป็นไปอย่างจำกัด โดยเฉพาะในครัวเรือนที่ยากจน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มีหนังสือเด็กอยู่ที่บ้านไม่ถึง สาม เล่ม เด็กอายุ สามถึงห้า ปี ร้อยละสิบห้า ไม่ได้เข้าเรียนในระดับปฐมวัย ทั้งๆที่เป็นสิ่งสำคัญมากต่อการพัฒนาของเด็ก ถึงเวลาแล้วครับ พรบการพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นจุดเริ่มต้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ความสำคัญกับช่วงเด็กปฐมวัย หรือเด็กเล็ก ที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของชีวิตและพัฒนาการทุกด้าน โอกาสทองในการเสริมสร้างพัฒนาการสมอง จะพัฒนาสูงสุด อีกทั้งการเรียนรู้จะเป็นไปอย่างรวดเร็วมาก หากได้รับการส่งเสริมพัฒนาการอย่างรอบด้านและเหมาะสม ดังคำกล่าวของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจมส์ เจ เอ็กแมน นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ว่าการลงทุนพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ให้ผลตอบแทนแก่สังคมที่ดีที่สุดในระยะยาว พระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นหลักประกันให้เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการคุ้มครอง และดูแลให้มีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน ได้รับการศึกษาอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง ทั่วถึง และเสมอภาคกัน ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงอายุต่ำกว่า หก ปีบริบูรณ์ หรือก่อนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตามมาตรฐานสากล โห พรบนี้เขาให้ความสำคัญกับเด็กๆปฐมวัยมากๆเลยนะครับ น้องโอเน็กขออธิบายนิยามตามมาตราสามนะครับ เด็กปฐมวัยหมายถึงเด็กอายุต่ำกว่า หก ปีบริบูรณ์ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษา และยังหมายถึงเด็กที่อายุเกิน หก ปี แต่ยังมีพัฒนาการไม่สมกับช่วงวัย หรือเด็กๆที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนั่นเองครับ ด้วยพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ให้การคุ้มครอง โดยมีความสอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นพันธกรณีระหว่างประเทศ แล้วก็ยังครอบคลุมการคุ้มครองเด็กปฐมวัยทุกคน ไม่ว่าเด็กจะมีสัญชาติใดอีกด้วย ผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ได้แก่ บิดา มารดา ผู้ปกครอง หรือผู้ซึ่งเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย โดยบุคคลดังกล่าว ควรได้รับความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดีในการพัฒนาเด็กปฐมวัย เนื่องโดยเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดเด็กปฐมวัย สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย หมายถึง ศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของเด็กพิการ หรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ สถานรับเลี้ยงเด็ก และสถานสงเคราะห์ รวมทั้งโรงเรียน ศูนย์การเรียน หน่วยงานการศึกษา หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ หรือเอกชน และสถาบันศาสนาที่จัดการศึกษาให้แก่เด็กปฐมวัย คณะกรรมการ หมายถึง คณะกรรมการนโยบายพัฒนาเด็กปฐมวัย การพัฒนาเด็กปฐมวัยจึงต้องมีการดูแล พัฒนา และจัดการเรียนรู้ให้กับทั้งเด็กปฐมวัย ตามวัตถุประสงค์ การพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามมาตรา ห้า ดังนี้ หนึ่ง ให้มารดาได้รับการดูแลระหว่างตั้งครรภ์เพื่อให้บุตรที่อยู่ในครรภ์มีสุขภาวะและพัฒนาการที่ดี สอง ให้เด็กปฐมวัยอยู่รอดปลอดภัย และได้รับความคุ้มครองให้พ้นจากการล่วงละเมิดไม่ว่าทางใด สาม ให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน ทั้งร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้สมกับวัย เพื่อให้เกิดทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สอดคล้องกับหลักการพัฒนาศักยภาพของแต่ละบุคคล และความต้องการจำเป็นพิเศษ สี่ สร้างคุณลักษณะให้เด็กปฐมวัย มีอุปนิสัยใฝ่ดี มีคุณธรรม มีวินัย ใฝ่รู้ มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถซึมซับสุนทรียะ และวัฒนธรรมที่หลากหลายได้ ห้า บ่มเพาะเจตคติของเด็กปฐมวัย ให้เคารพคุณค่าของบุคคลอื่น มีจิตวิญญาณของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเสมอภาค และมีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก หก ให้ผู้ดูแลเด็กปฐมวัยได้รับความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดีในการพัฒนาเด็กปฐมวัย สำหรับพรบฉบับนี้กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านทำหน้าที่ในการวางแผน ส่งเสริม และกำหนดนโยบายระดับชาติด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย หนึ่ง นายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง สาม เลขาธิการสภาการศึกษาเป็นกรรมการ และเลขานุการสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการ โดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย มีหน้าที่และอำนาจ ด้านนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย จัดทำนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย อนุมัติแผนงบประมาณ และแผนดำเนินงานประจำปี กำหนดมาตรฐานแนวปฏิบัติที่ดี กำหนดหลักเกณฑ์การรับเด็กปฐมวัยเข้าศึกษาต่อ กำหนดสมรรถนะและตัวชี้วัด ด้านการส่งเสริม การวิจัยและนวัตกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัย การพัฒนาผู้ดูแลเด็กปฐมวัย และครูอาจารย์ ให้เป็นไปตามหลักการและปรัชญาการพัฒนาเด็กปฐมวัย ติดตามและส่งเสริมการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเด็กปฐมวัยอย่างเป็นระบบ ด้านการขับเคลื่อน ให้คำปรึกษาครม.ในการพัฒนา แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง บูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ประสานงานกับกสศ.เพื่อช่วยเหลือเด็กปฐมวัยขาดแคลนทุนทรัพย์ ด้อยโอกาส การดำเนินการเพื่อให้มีการพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นภารกิจร่วมกันของหน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้อง และผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ร่วมกันพัฒนาตามมาตรฐานและแนวปฏิบัติที่ดี ตามที่คณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยกำหนดไว้ การดำเนินการเพื่อให้มีการพัฒนาเด็กปฐมวัยดังนี้ครับ หนึ่ง บิดา มารดา และผู้ปกครอง มีหน้าที่จัดให้เด็กปฐมวัยซึ่งอยู่ในความดูแลได้รับการพัฒนาตามแนวปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย สอง สถาบันอุดมศึกษาที่มีหน้าที่ในการผลิตครูหรือพัฒนาครูปฐมวัยต้องจัดให้มีการเรียนการสอนเพื่อเสริมสร้างจิตวิญญาณของความเป็นครูมีคุณธรรมจริยธรรมความรู้ทักษะและความสามารถในการจัดการเรียนการสอนเพื่อดูแลและพัฒนาเด็กปฐมวัยตามหลักการและปรัชญาของการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างเหมาะสม สาม สถานพยาบาลที่มีหน้าที่ให้บริการสาธารณสุขแก่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์และเด็กปฐมวัยก็ต้องจัดให้มีการให้บริการสุขภาพแก่มารดาและบุตรอย่างทั่วถึง สี่ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยจะต้องจัดให้มีการอบรมเลี้ยงดูเพิ่มพูนประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาการและจัดการศึกษาแก่เด็กปฐมวัยอย่างทั่วถึงรวมทั้งจัดให้มีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยที่เหมาะสมในช่วงรอยต่อตั้งแต่ก่อนระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้การจัดการเรียนรู้ต้องเป็นไปเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัยไม่ใช่การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการสอบแข่งขันระหว่างเด็กปฐมวัยด้วยนะครับ ห้า หน่วยงานของรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือภาคเอกชนที่มีหน้าที่ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยต้องจัดสวัสดิการและให้บริการด้านการคุ้มครองสิทธิแก่เด็กปฐมวัยรวมทั้งติดตามดูแลเด็กปฐมวัยให้ได้รับสวัสดิการและบริการด้านการคุ้มครองสิทธิอย่างทั่วถึงรวมถึงจัดให้มีการคัดกรองที่เป็นระบบและได้มาตรฐานเพื่อค้นหาเด็กปฐมวัยที่พิการหรือมีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมหรือสติปัญญาหรือเด็กปฐมวัยที่ไม่มีผู้ดูแลหรือด้อยโอกาสหรือเด็กปฐมวัยที่มีความต้องการการพัฒนาเป็นพิเศษอย่างทันท่วงทีและจัดให้เด็กปฐมวัยเหล่านี้เข้าถึงสิทธิและได้รับโอกาสในการพัฒนาที่มีคุณภาพเป็นพิเศษสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อและบริการรวมทั้งความช่วยเหลืออื่นใดทางการพัฒนาและการศึกษาที่สอดคล้องเหมาะสมกับความจำเป็น ล่าสุดคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างแผนพัฒนาการศึกษาเด็กปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มุ่งพัฒนาเด็กปฐมวัยซึ่งเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดของกระบวนการพัฒนาเด็กให้เป็นเด็กเก่งดีมีสุขเพื่อเป็นกรอบแนวทางและเป้าหมายร่วมกันในการบูรณาการแต่ละหน่วยงานร่วมพัฒนาคุณภาพการบริการดูแลพัฒนาและจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านเต็มตามศักยภาพเป็นพื้นฐานของความเป็นพลเมืองคุณภาพ สำนักพัฒนากฎหมายการศึกษาสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้จัดทำคำอธิบายพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแผ่นพับอินโฟเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นโดยได้เผยแพร่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โอเน็ก ดอท จีโอ ดอท ทีเอช สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับ อย่าลืมนะครับการพัฒนาเด็กปฐมวัยรอช้าไม่ได้เริ่มต้นวันนี้ให้ผลตอบแทนแก่สังคมที่ดีที่สุดในระยะยาว